ก็กราบสวัสดีครับวันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ใน map Blox Fruits นะครับผมและในตอนนี้นะครับก็จะมีตัวรันนะครับผมเป็นตัวรันนินจาหรือว่าตัวรันเดลต้าที่อัปเดตมาใหม่แล้วนะครับผมเป็นเวอร์ชัน701 นั่นเองนะครับผมในตอนนี้ก็ขอแนะนำว่าให้ไปใช้เวอร์ชันใหม่นะครับผมเพราะว่าเวอร์ชันเก่าอาจจะมีโอกาสที่เราจะโดนแบน 100%หรือว่า 80%ก็ขึ้นอยู่กับสคริปต์ตัวนั้นนะครับผมว่ามันโกงประมาณไหนนะตอนนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์นะครับผมเป็นสคริปต์ในการทำไก่ตันนะครับผมแล้วก็เราสามารถทำไก่ตันไปจนถึงเลเวลแบบว่าตันแล้วก็มีของครบทุกอย่างเลยนะครับผมพี่ก็จะมารีวิวฟังก์ชันต่างๆนะครับผมอาจจะรีวิวไม่หมดนะครับผมเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะครับผมก็พี่ก็จะเลื่อนไปให้ดูประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องไปปรับเมนู auto farm อะไรมันเยอะนะครับผมแล้วก็จะมีฟังก์ชันในการ auto stat นะครับผมเราสามารถตั้งค่า auto stat ได้นะครับผมว่าจะให้อัพไปสายไหนนะครับผมหรือว่าจะเป็นทำไก่ตันนะครับมันก็จะอัพให้เราว่าเราควรไปอัพสายหมัดหรือว่าสายดาบเป็นสายผลก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมนี่เห็นไหมฟังก์ชันในการฟาร์มนะครับผมมันมีฟังก์ชันในการทำอีเวนต์ด้วยแล้วก็ฟาร์มของทุกอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ สิ่งที่เราทำไม่ได้นะครับผมแต่ว่าสคริปต์ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเบอร์รี่หรือว่าการฟาร์มค่าหัวนะครับผมก็สามารถทำได้สามารถเช็ค status Full Moon ได้นะครับผมว่ามันจะมี Full Moon ตอนไหนนะครับแล้วก็พี่ก็จะเลื่อนให้ดูนะครับผมว่ามันมีฟังก์ชันอีเวนต์ต่างๆอะไรบ้างนะครับผมอาจจะเลื่อนดูไม่หมดแต่ก็ดูไปพร้อมพี่เลยนะครับผมนี่เห็นไหมก็จะมีการฟังก์ชันในการ Auto Player ตรงนี้นะครับผมนี่สามารถมองหาผลหรือว่ามองหาผู้เล่นได้นะครับผมใครที่แบบว่าอยากฟาร์มค่าหัวนะครับผมก็สามารถเอาสคริปต์ตัวนี้ไปใช้ได้นะครับผมพี่ก็จะเห็นในคอมเมนต์แล้วแหละว่ามีคนต้องการสคริปต์ใช้ฟาร์มค่าหัวนะครับผมก็สามารถเอาสคริปต์ตัวนี้ไปใช้ฟาร์มได้นะครับผมใครที่แบบว่าอยากได้30ล้านเร็วๆก็เอาตัวนี้ไปใช้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์นั่นเองนะแล้วก็สคริปต์ตัวนี้นะครับผมเอาไว้แบบว่า ใช้งานสำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับผมนี่ทำไก่ตันก็ได้ฟาร์มค่าหัวก็ได้หรือว่าจะเป็นการแบบว่าอยากไปแกล้งผู้เล่นก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับผมแต่ก่อนจะไปใช้สคริปต์พี่ก็ขอเตือนอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับผมว่าให้ไปโหลดตัวรันเดลต้าหรือว่าตัวรันนินจาให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับก่อนจะใช้สคริปต์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ใครโหลดแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมพี่ก็จะมาแจกประมาณนี้นะถ้าใครชอบคลิปพี่ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้พี่ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับพี่นะพี่ก็ชื่นใจแล้วนะครับผมพี่ก็จะมาแจกสคริปต์ประมาณนี้นะครับผมพี่ไปละบ๊ายบาย